เคยสงสัยกันไหมครับ ในการทิ้งขยะในแต่ละวัน เราทำการคัดแยกประเภทของขยะและทำการทิ้งได้ถูกต้องหรือไม่ หากเราทำการทิ้งขยะผิดเพียงแม้แต่ชิ้นเดียวเนี่ยก็อาจส่งผลทำให้ทั้งโลกเกิด อุณหภูมิโลกที่สูงขึ้น และเกิดภาวะโลกร้อนได้ วันนี้นะครับกลุ่มของผมทำการคิดนวัตกรรมใหม่ โดยการนำเทคโนโลยี AI มาใช้ในหัวข้อ RETHINK เพื่อทำการแก้ปัญหาในการคัดแยกขยะในต้นทาง เพื่อทำให้ส่งผลในการกำจัดขยะได้ง่ายในปลายทาง สวัสดีครับ ผมนายพรผาสุขนักศึกษาคณะวิชาวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ หลักสูตรนานาชาติ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ
สวัสดีครับ ผมนายคิมหานุเกดี นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ ภาควิชาคณิตศาสตร์ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ
เริ่มกันเลยนะครับ โดยโครงการของเราจะอยู่ในหัวข้อ RETHINK โดยเราใช้เทคโนโลยี AI มาช่วยในการคัดแยกขยะ เพื่อให้ผู้คนสามารถทิ้งขยะได้ถูกต้องตามประเภทของถังขยะ
ต่อมานะครับ โดยโครงการของเรานะครับ จะทำการสร้างศูนย์ทิ้งขยะนะครับ ขึ้นมา เพื่อนำไปติดตั้งนะครับ ในสถานที่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยนะครับ โรงเรียนหรือในสาธารณสุขนะครับ และองค์กรต่างๆ โดยที่ศูนย์ทิ้งขยะนี้นะครับ จะใช้หลักการ Computer Vision นะครับ เป็นหนึ่งในอัลกอริทึมของ AI นะครับ เพื่อทำการวิเคราะห์นะครับ ขยะที่นำมาทิ้งนะครับของผู้คน เพื่อทำการแบ่งแยกสีนะครับ และให้ผู้คนสามารถทิ้งได้ถูกต้องตามประเภทของขยะนะครับ โดยเราจะไม่มีการเก็บ Data Privacy นะครับ เพื่อเป็นการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ สวัสดีครับ ก็สิ้นสุด การแนะนำโครงการของพวกเราทีม Carpe diem นะครับ พวกผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ